ขึ้นไปแล้ว
จะไม่ตบมือให้กับน้องเกียวมังกรหยกนะครับ
นะ ผมในดงสิงห์ เป็นสุภาพสตรีท่านเดียวนะครับนะที่ตีกระบอก และเล่นกระบอกโฆษณา
ครับ
บางอย่างท่านบางท่านเคยเห็นนะครับนะ
เขาบอกหงส์ต้องสวยงามนะครับและนี่คือความสวยสดงดงามของ
ครับ โฆษณาของเขานะครับ
อ่า
หงส์ในดงสิงห์ เอาหัวเขียวดาวไอหัวแดงเดินหน้ามาหน่อยสายไฟเดินหน้ามาหน่อย เดินหน้ามานิดนึงออกไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร ขอเสียงปรบมือครับ นะเป็นความสวยสดงดงาม ยุคใหม่นะครับนะอ่าเป็นสิงโตที่อายัดเรื่อง นะครับ ขึ้นมาทำการแสดงครับเพื่อ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน
และเทศกาลตรุษจีน
ใน ยุคต่างสมัย
และเทศกาลตรุษจีนปีนี้ครับ พบกับเราได้ที่
สยามพารากอน
นะครับ
ลึกตั้งนาน
เดี๋ยวดูว่า